กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น The Forsaken กันอีก ไม่สิ เพิ่งมาเล่นกันนี่หว่า ตอนนี้ผมจะได้เป็นฆาตกรไหมมาดูกัน เสียงมันจะดูวุ่นวายหน่อยนะครับ เพราะผมอยู่ในศูนย์อพยพ อยู่ไหนนะ โอ้โห ชัดๆเลย หาเครื่องปั่นไฟกันก่อนนะครับ อุ้ย บ็อกซี่โคล่า เออ อืม วิ่งดีเร็วอุ้ย มีคนโดนล่าแล้ว มีคนโดนล่าแล้ว ผมต้องโยนพิซซ่าให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the อ้าวไป เอ๊ะ Let's go Let's go ปั๊มเงินครับ ปั๊มเงิน เฮ้ยเฮ้ย มาละ ไม่มา ไม่มา ฟิล เอาง่อย เสร็จแล้ว ไปต่อ ไปที่อื่น สาม สอง โอ้ยเนาะ เอาไป ถึงแม้ผมจะเป็นตัวชุบ แต่ผม มีเลือดที่น้อยมากกว่าคนอื่น อ้ออ้อ วิ่งเลย มึงดูกูก่อน โอ้ยเนาะ เอาไป เอาไป ขอโทษที่มีคำหยาบนิดหน่อยนะผมพอดีผมหัวร้อน <coughs> มาดูกันว่าฝ่ายไหนจะชนะ โอ้ ว่าอยู่ทำไมมันดูโล่งๆ ไม่สิ มันดูแคบๆ ฆาตกรเห็นยากนี่ ฆาตกรเห็นยากมากครับ เนี่ยผมจะเก็บ stamina ไว้เยอะที่สุด เซิร์ฟนี้มีแค่มีทูไทม์ มีผมคนเดียวครับ ที่เป็นสายต่อสู้ สายฮิวเลือด ไอ้ย่ำ เอ้ยเบอร์ กี่ แต่ผมไม่ได้ทำอาชีพของผมได้เยอะเลยนะครับ ผมชุบเราชุบได้แค่นั้นละเพื่อนโอ้ ไม่นะเชลสกี้โดนประหารแน่ๆหาเครื่องปั่นไฟต่อ let's go ปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊มเงิน เสียงใจหายหน่อยนะครับไม่ชอบตก ผมใช้พวกหูฟังที่ไม่ได้ค่อยได้เรื่อง ฆาตกรไม่จะฆ่าผมถ้าไม่ถ้าทุกคนไม่มีผมเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ คุยดาวคูดาวยังไม่เสร็จเลย รีบแดกไปตรงรีบแดกไม่นาย ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเลยครับเพราะบาดเจ็บ ต้องหาวิธีทำให้ไม่บาดเจ็บ เมดคิดอยู่ไหน ไม่มีเหรอโอ้หนอ โอ้ เวลาหมดแล้ว ได้เงินสี่สิบบาทโอ้ มันเป็นตัวสนับสนุนคนเดียวในเซิร์ฟ <laughs> ทำไมทุกคนไม่มีบ้างเลยมาเป็นคู่กันสิ เออโอ้ย คลิปนี้จะทำไม่นานนิดหน่อยประมาณเอ่อ ยี่สิบแล้วกันยี่สิบ นี่ถือว่านานนะ ถ้าทำนานกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วเอ้ยนี่ผมเล่นในโทรศัพท์แม่นะโอ้ เฮ้ย อืม ซื้ออีโมดดีไหม น่าสนใจมาก โอ้ ไม่ใช่ผมอืม เอาจริงๆก็อยากเป็นเนาะ มันต้องการนะวัดพิซซ่ามึงยัง ยังไม่เริ่มเลย ต่อเรียบร้อย ให้ตังค์อยู่ให้ตังค์อยู่ บร โอ้ยเลื่อยมึงไม่ได้เริ่มมึงจะเอาหาพ่อ หนีก่อนละ ไปหาวิธี โอ้โดนสับหัวเลยอ่ะ อืมเกมนี้จะมีความรุนแรงหน่อยนะผมผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงหรอกแต่เกมนี้มัน ฆาตกรก็ดูโหดร้ายเกินไปนิดหน่อย แต่ก็สนุกดีนะครับมันมัน ไม่ได้แย่มากเกินไปซื้ออีโมหน่อยดีกว่า ใส่เท่ๆ ใส่เฉยๆนั่นแหละ <laughs> เอออืม โอเคแม่ผมมาแล้วต้องใส่ผมต้องเก็บแล้ว อุ้ยแม่ผมกลับไปแล้ว อย่าไปเก็บครับโอเค โอ้โหเหลือคนเดียว นี่ ดูกันครับชิเลกี้คนนี้กับจิไม่ติอะไรวะใครวะเซเซอร์ ใครจะตายก่อนกัน เลือดน้อยแล้วครับเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าผมไม่อยู่ตรงนั้นผมตาย เฮ้ยไม่คิดเออ ก็อยู่ไม่ทัน ผมพยายามสถานการณ์ยังไงครับ เต็มฟาดฟาดไปก่อน ออกแล้ว ใช้ยาเลยเพื่อน Killer win ครับ โอ้ยฆาตกรชนะ ตัวไหนที่พอ ที่พอจะเหมาะกับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ สิ่งแต่ผมต้องใช้วิธีการ ช่วย ผู้อื่นก็คืออีลิออตนี่เนี่ยอีลิออตตัวนี้ตัวนี้แหละ สี่สามสามสองสิบ เก้า แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ถ้าแม่ผมมาเอาโทรศัพท์ก็คือจบเลยนะครับ เออ โนลิ โนอะไรวะ พูดยาก ปั่นไฟกันต่อ เฮ้ยเพลงขึ้นเพลงขึ้น
サポートが必要な場合は、サポートに。
นิ้ววิ่งเอ้ย ช่วยเพื่อนได้ กันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ ไม่ ใช้ไม่ได้เลยอะ ผม เล่นในโทรศัพท์มันจะเล่นยากหน่อยนะครับ เฮ้ย อะไรวะ วาร์ปมันวาร์ป วาร์ปก่อน เฮ้ยเล่นได้ เล่นยากแต่วะ โอเค
が必要な場合は。
จำสแกร์
にはボロいの木だ。
เก็บเอาฟักทองนี้ไว้ เอาฆาตกรตัวใหม่กัน อีกนิดเดียวก็จะครบยี่สิบแล้วนะครับ มาดูกันมันจะอยู่รอดหรือไม่ อุ๊
ไหนบอกไม่ให้เล่นเกมไงบอกพูดแล้วนี่
ขอทำคลิปครับทำคลิป
บันทึกคลิปไว้แล้วเหรอ
ใช่ นี่ไงบันทึกอยู่เนี่ย นี่
ไหน
นี่ เห็นไหม เมื่อรอบก่อนไม่มีไมค์ก็เลยเสียงแตกๆเลย เสียง บ้าบิ่นไปหมด อืม รอบนี้มีไมค์แล้ว อืม ไปดูก่อนดีกว่าที่ซื้อสกิน ใครมีวิธีการคอมโบโหดๆก็ นะฮะ โอ้วันเอ็กวัน ยังเลือกไม่เสร็จ โอ้ยผมกดแล้วนะ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว เออ อ้าวเรียบร้อย เบื่อ อ้ออ้ออ้อ เออ โอ้เกือบแล้วอุ้ยทุกคนไม่ได้เสียงใช่ไหมครับ เมื่อกี้ไมค์ตก โอ้ ไปกันต่อโอ้ เมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อ skin ไปดู skin ก่อนดีกว่า ถ้าผมเล่นกากไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นเยอะ ไม่ผมเล่นตลอด กดเข้าไปดูก่อนนั้นก่อนดีกว่า กี่บาทอู้ ไม่เยอะ รอบนี้ผมเริ่มเป็นตัววางกับดักบ้างดีกว่า ว่าไงพวก ว่าไง เออ ดูดิ เออ โอ้ย คุณคิดว่าผมเอาตัวอะไรดีครับใช่อย่าเอาผมเป็นตัวอะไร ช่วยพิมพ์ชื่อมาเลยนะครับ ผมว่าจะเก็บตังค์แล้วก็ซื้อตัวตัวนั้น แล้วก็จะมาเล่น ใหม่อีกรอบหนึ่ง เย้ อีกนิดเดียวครับ The round one มืดแท้ มามามา โอ้ยหมด ไม่ทันทำให้เดินได้ โอ้ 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 ไม่ไหวไม่ไหว อือ โอ้ อือ นี่ เข้าเต็มเต็ม โอ้ไอ้เว้ยนี่ เอออือโดนคอมโบ แม่งเล่นกันโหดเกินเหี้ย โอ้คำหยาบ ลืมไปก็เซนเซอร์นี่หว่า เออเอาหินปอกโดนเหรออืมอีกแล้ว กำจัดตัวกำจัดตัวบวกไปก่อนเลย อู้มันเร่ง skill มันเร่งความเร็ว กำจัดตัว ปัญหาไปก่อน โอเคกำจัดแล้ว มาเหลือแต่พวกเอง โอ้ยโดนฟาด ตีไม่โดนเนอะอือเล่นยากจัง แม่งกวนตีนชิบหาย อือไม่ โอเคครับจบกันไปแค่นี้พอ ไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย